สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กับครูดีมครูเต้ยและก็นักเรียนชั้นป.2/1 จะมาทำอะไรครับครูดีม
โครงการทักษะอาชีพ
โครงการทักษะอาชีพก็คือพัฒนาให้เด็กๆรู้จักสร้างงานสร้างอาชีพ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจัดร้านกันอยู่ ชื่อร้านว่าปังปิ้งไส้เยิ้มจริงๆแล้วมันจะเป็นปังทอดเนยนะครูดีมกำลังเตรียมแยมอยู่นะครับ เด็กๆกำลังแบ่งหน้าที่กันนะครับว่าใครจะทำอะไรบ้าง อันนี้ก็คือขนมปังที่จะเอามาเตรียมทอดนี่เป็นขนมปังแบบนี้ก้อนๆแบบนี้เลย แล้วก็เราจะผ่าตรงนี้แล้วก็ใส่แยมลงไปนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูทำยังไงแต่ว่าเตรียมอุปกรณ์ให้เสร็จก่อน ตอนนี้อุปกรณ์ครบแล้วนะครับเราก็จะทำการ
วาวามัน
เดี๋ยวครูดิมจะสาธิตให้นักเรียนดูก่อนนะครับว่าเริ่มทำยังไง ก็จะเริ่มจากการใช้ขนมปังมาผ่าอย่างนี้ ไม่ต้องขาดเนาะ จากนั้นเราก็จะเอาไส้นะครับ มาทาลงไปที่ขนมปัง ตามคอนเซปต์ของร้านเราก็คือไส้เยิ้มใช่ไหม นี่มันก็จะเยิ้มอย่างนี้เลยนะครับ
ว่าตักรอบนี้ไม่ต้องให้มันเยอะเกินไปเดี๋ยวมันล้นแล้วมันแบบเลอะเทอะ เวลาหนูปาดหนูเอาเนี้ยกดล็อกนิดนึงเพื่อเอาแยมออก
ครูดีมกำลังสาธิตให้นักเรียนดูอยู่นะครับว่า
แล้ววาง
ทำยังไง
ครีมเป็นคนคีบขึ้นไปทอดโอเคนะคะ
ปินรับออเดอร์ใช่ไหมลูก
รับออเดอร์แล้วก็คีบออเดอร์ให้
ใครเป็นคนรับเงิน โอปอรับเงิน
เนี่ยลูกเป็นแก๊ป
ค่ะ
วาวาเป็นคนผ่าขนมปังใช่ไหมครับแล้วก็มันแก้วทำอะไรลูก
ทาเลย
ใส่ไส้เนาะแล้วก็ครีมเป็นคนทำอะไรครับ
เอาเลย มันเกินไปอันนั้นมันข้างบนเกินไปแค่กลางๆแต่ว่ามันก็บาดได้
ครีมเป็นคนทอดนะ
พอแม่ลูกก็ดูแล้ว
เหมือนกัน
นี่ตอนนี้นักเรียนทำแล้ว
เฮ้ย อ๋อ
อย่าให้มัน
อ่ะหนูต้องคอยรับอันนี้เอานี่
นี่มันเกลียว
มันแก้ว
เรียงไป
เอาสังขยาบ้างลูก
อันนี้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 
เนี่ยนึง
พี่ ไส้เนยนมเหมือนเดิมมีไหม
มี
เนยแช่ตู้เย็นมามันเลยแข็ง เหมือนทุเรียนเลยเนาะ
หนูชอบกิน
โอเค
พอดีชอบกินแล้ว ปิดวางปิด
ชืบนี่เรามี ตอนนี้3ไส้แล้วนะครับไส้อีกไส้หนึ่งก็คือไส้เนยนมนะ มาคิมเปิดแก๊สเป็นไหมลูก
เดินไปเลย
เราจะใช้แก๊สแบบกระป๋องนะอันนี้ขั้นตอนนี้อาจจะต้องมีผู้ใหญ่คอยดูอยู่นะครับ ชึบ
ตุ๊กใจอีกเลย
เรียบร้อย แล้วก็ไฟไม่ต้องแรงมากนะ ไฟประมาณนี้
อ่ะทำไส้ต่อเลย
ไม่งั้นมันจะไหม้
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใช้เนยนะคะปาดไปในกระทะ
นี่เอาเนยลงไปในกระทะก่อนนะครับ
ตัวนี้ต้องมีตัวช่วยเป็นทัพพีนะคะ
แทนน้ำมันนะเนยตัวนี้
จะใช้ไฟ อ่อน
คิมลงมือเลยลูก
ที่
เมื่อเอาเนยลงในกระทะแล้วเราก็จะเอาขนมปังลงไปในกระทะนะครับ
กินละกินหน่อย
ต้องกดๆไหม กดๆแบบนี้ ลงไปแป๊บเดียวก็รู้สึกหอมแล้ว
อุ้ยยิ้ม
<laughs>
เกือบ
กดให้มันเป็นแบนหน่อยลูก
เนยจะต้องเติมเรื่อยๆนะคะ
ต้องเติมเนยเรื่อยๆเติมเนยเรื่อยๆนะครับเพื่อที่ให้มัน
เพื่อที่จะได้ไม่ไหม้ อ้าวหนูมันขนมปังค่ะ
ทำให้มันกระทะไม่ไหม้
อ้าวนี่
รอพี่
ถ้าจะให้ขนมปังมันสวยเราต้องกดแบบนี้
คุณเต้ยพลิกเลยไหม
อ่ะลองพลิกดูลูก โอ้ย อ่ะ แบบนี้
วนไปทำไปเลยหนู
ชึบ ชึบพลิกนี่
พยายามขยับมาทางนี้ดีกว่าเพราะว่า หนูจะได้จัดถาด
นี่
ค่ะถืออ้างกว้างถือถาด
อ่ะลองพลิกดูลูก เฮ้ยนี่ เริ่มจะสวยแล้วครับ เราจะทำการทอด
เดี๋ยวนี้เป็นไส้เนยนม
ให้มันเป็นแบบ มีความกรอบๆนะ เป็นขนมปังที่กรอบนอกนุ่มใน และตอนนี้กลิ่นก็หอมมากๆเลย อีกไส้หนึ่งนะครูดีมกำลังทำก็คือไส้เนยนมนะครับ เราก็จะใส่เนยแล้วก็ใส่นมลงไป ไส้นี้เป็นอีกไส้หนึ่งที่แบบว่าอร่อยเหมือนกัน
แข็ง ขอกินเลย
น่ากินไหม อ่ะลองพลิกดู
โอเค
ชึบอุ๊ยเริ่มไหม้แล้วอ่ะไป คีบไปเลยลูกโอ้โห
<laughs> ได้ค่ะก็เลย
อ่ะลูกอ่ะ
เอาเลยไหมคะเดี๋ยวจะไปใส่ถุงไปให้เลย
ลูก อ่ะอันนี้เสร็จแล้ว ตอนนี้แม่ครัวเริ่มได้กลิ่นนะครับก็เลยมาออเดอร์ไว้ อันนั้นเสร็จแล้วเอาลงมาเลยลูก เติมเนยเติมเนยด้วย
เอาหมดเลยเหรอ
นี่ ได้แล้วครับ3ไส้มีไส้ช็อกโกแลตไส้สตรอเบอรี่แล้วก็สังขยา
ทีมคอยเตือนครูให้เติมเนยด้วย
มา เอาใส่ถุงเมื่อกี้แม่ค้าโรงอาหารมาสั่งแล้วนะครับ 3ก้อน
ใช่ ใส่ถุงละ2ก้อน
โอเคคราวนี้
คือเบาไฟ
น้องปิ้นเตรียมรับออเดอร์แล้ว นะ โอเค เป็นถุงแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าปังทอดเนยไส้ทะลักนะ
เขี่ยมันให้อยู่
ลูกค้าคนแรกของเราคือแม่ครัว นะครับ ทนกลิ่นอันหอมหวานไม่ไหว
4ก้อน
ได้แล้วครับลูกค้าคนแรกของเรา
นะจำหน้าได้ใช่ไหม
มาดูความน่ากินของขนมปังของเรานะครับ
ครีมมาคอยพิงเลยน้องครีม
เรียกว่าปังทอดเนยไส้เยิ้ม
เนยนมสองไหม
น่ากินมาก
ค่ะเรื่อยๆเลยอ่ะ
<laughs> นี่ครูดีมทนความหอมไม่ไหว ทนความหอมไม่ไหวเอาไปแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วง เตรียมร้านนะครับ เราก็จะเตรียมไว้ก่อนรอลูกค้า
นี่นุ่นเหลือไว้
ลูกค้าเริ่มมาแล้ว
ตั้งไม่เหลือ
ลูกค้าตัวน้อยมาแล้วนะ เริ่มมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่พัฒนาเด็กๆให้รู้จักการมีทักษะอาชีพนะการค้าขายการคิดเงิน การทำขนม อันนี้เป็นห้องไหน
3/1ค่ะ
ห้องไหนนะ
3/1ค่ะ
3/1ก็มาขายของเหมือนกันเนาะก็คือเตรียมขายน้ำใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่เป็นน้ำชา
บูฮาวาย
บูฮาวายแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเป็นโลเคลือบช็อกโกแลต
เป็นมัดเมลโล่แล้วก็อะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เคลือบช็อกโกแลต ไม่รู้ครูขนมเยลลี่
ขนมเยลลี่
อันนี้คือมันเป็นโลเคลือบช็อกโกแลต
มัดเมลโล่แล้วก็เตรียมน้ำครับจะเคลือบช็อกโกแลตด้วยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวรอดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ ปันปันอะไรลูก
เอาสังขยากับเนยนม
นี่สังขยาใส่ให้เลย
ลิ้มลองเนยนม
มาอยู่กับลูกค้าของเรานะครับใบหม่อนแล้วก็ปันปันนะ หนูได้ไส้อะไรลูก
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อย
หนูล่ะได้ไส้อะไร
สังขยาค่ะ
สังขยาในโชว์ให้ดูดิโชว์ให้กล้องดูนี่ไส้เยิ้มเลยใช่ไหม อร่อยปะ
อร่อย
ลูกค้าเราเริ่มเยอะแล้วนะ แต่ของเราก็เริ่มจะหมดแล้ว เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะที่โรงเรียนวัดศรีโลหะจัดขึ้นนะครับ เราจะมาขายทุกๆวันพฤหัสตอนเที่ยงนะครับ เหลือ2ก้อนสุดท้ายแล้วนะขายแป๊บเดียวหมดนี่
ของครู
<laughs> ของครู
อร่อยอร่อยอร่อย
ครับ ขอบคุณครับ หมดแล้ว ก็น่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากไปด้วยขนมปังไส้เยิ้ม หนูไม่ได้กินนะเนี่ยวันนี้หมดแล้ว ครั้งหน้าค่อยมาซื้อนะโอเคไหมโอเค จบแล้วร้านเราจะเก็บแล้วครับเดี๋ยวขอตัวไปเก็บร้านก่อนแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
แล้วเหรอ
หมดแล้ว หมดแล้วอดกินเดี๋ยว
กินเลย
พฤหัสหน้าเดี๋ยวจะมาใหม่
จะกินอ่ะ
โอเค
กินเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะทำให้เยอะกว่านี้โอเคไหมพฤหัสหน้ามาใหม่
โอเค
บ๊ายบาย
โอ้ยอ่ะ
จบ